เจ้านกเอ๋ยเจ้าเคยอยู่บนกอไผ่ ผู้ขันบทเพลงจากใจ ชมไพรชมพฤกษ์พนา ส่งสำเนียงเสียงธรรมชาติสร้างมา ผสมเสียงเพลงพฤกษา ที่มาของเสียงดนตรี
ปูเรื่องราวบอกกล่าวถึงความรู้สึก เป็นเพียงสามัญสำนึก และการห่วงหาอาทร ตอนนี้เราสิ้นเงาไม้ไม่เหมือนก่อน ชุ่มชื่นกลับกลายเป็นร้อน เป็นแล้งระแหงระเหิน
ความแห้งแล้งความชุ่มชื้น อย่างไหนที่เราชอบใจ ความร่ำรวยความยากจน อย่างไหนที่คนชอบกัน
มันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของหมู่แมกไม้ ต้นทรายต้นน้ำลำธารนะ มาจากป่าสู่เมือง จากเขาทะมึนหล่อเลี้ยงผู้คนในแท่งคอนกรีต
ยามนี้เราจึงมาร้องเพลงร่วมร้องบรรเลงเสียงเพลงจากใจ เมืองนั้นมีความสิวิไล เมื่อมีป่าไม้ต้นน้ำลำธาร มีนกกาหากินบินว่อนเนื้อแม่ลูกอ่อนมีนมให้ลูกกิน
คนหากินสัตว์หากิน
เราไม่เบียดเบียนกันและกัน
ต้นไม้งาม
คนงดงาม
กาญจนาวงศ์สมภารนะคะท่านมาจากคณะเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะท่านที่3ก็คืออาจารย์ดร.อาภากรประจงเกษมนะคะท่านเป็นผู้ช่วยคณบดีฝ่า วิชาการแล้วก็ นะคะ คุณ อาภากรปราภากรเรืองสารนะคะท่านเป็น วาสนาการจนานะคะท่านเป็นรองคณบดีฝ่ายการวางแผนแล้วก็พัฒนาของคณะรัฐศาสตร์ เอกลักษณ์ในที่นี้ก็คือเอกลักษณ์ของผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างของชุมชนนะคะ ซึ่งถ้าจะจำได้ก็คือว่าตอนที่คุณตุ๊กนะคะขออนุญาตเรียกชื่อเล่นนะคะคุณตุ๊กขอรายชื่อกลุ่มต่างๆเข้ามาเนี่ยอาจารย์ทราบพื้นฐานว่าในตำบลโนนพิบาลเนี่ยมีกลุ่มอาชีพต่างๆนะคะหลากหลายไม่ว่าจะเป็นพวกทอเสื่อกกผ้าฝ้ายนะคะ เครื่องจักสานขนมด้วยนะคะ
ลายละหนึ่งผืน ฉะนั้นท่านลูกค้าคนสวยคนไหนซื้อไปแล้ว ไปเดินที่ไหนไม่ต้องว่าใครจะมาซ้ำเราเพราะว่าสีนี้ลายนี้เราจะมีแค่ลายเดียว ฉะนั้นใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะเชิญเลยค่ะเชิญยกมือเลยค่ะเราจะเปิดประมูลแล้วค่ะ
เอาถ้าเราขายออนไลน์
ขายออนไลน์ค่ะเชิญ ประหลัดถือนะคะประหลัดถือนะคะขายออนไลน์ค่ะขายออนไลน์ค่ะ
ขายออนไลน์เนาะ ไม่ต้องใส่ไม้หรอกค่ะเสียงดังดัง คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ เข้ามีสินค้ามานำเสนอนะคะเป็นผ้าทอมือค่ะผ้าของกลุ่มบ้านเฮาเองมีผืนเดียวในโลก มีผืนเดียวในโลกนะคะคุณพี่ F ไหมคะ F ไหมคะใคร F ใคร F พิมพ์มาเลยค่ะทักแชทมาเลยอันนี้อยู่ที่ราคา 2,000 บาทตัดเสื้อได้หนึ่งชุดนะคะได้กระโปรงแล้วก็เสื้อสวยๆแบบพรีเซนเตอร์ของเรานี้นะคะผืนละ 2,000 บาท 2,000 บาทเท่านั้นค่ะมีผืนเดียวในโลกนะคะ คุณลูกค้ารับไหมคะ F เลยค่ะ F เลยค่ะทักแชท
F นะคะไม่ F นะคะ F F
วิธีขายของ
กัน ชิดคาแรกก็เป็น ผลิตนี่ไปตามพื้นบ้านโบราณภูมิปัญญาไทยอีสานพ่อแม่พาเฮ็ดพาทำมา เฮ็ดมาเรื่อยๆเฮ็ดมาเรื่อยๆแต่เดี๋ยวนี้ ประยุกต์ไล่ไม่ก็ได้ไล่เป็นตัวหนังสือก็ได้ตัวหนังสือนี่เฮ็ดเป็นไล่หยัง เป็นภาษาไทยก็ได้ ที่รักผมรักคุณฉันรักคุณก็ได้เป็นตัวหนังสือแต่ว่า บาดนี้เป็นภาษาอังกฤษก็ได้ I love you สิก็ได้ No no สิก็ได้คุณนี่ผู้เฒ่าพอที่เว้าได้ แต่ว่าการคำนวณ
เพลงพฤกษา ที่มาของเสียงดนตรี
ปูเรื่องราวบอกกล่าวถึงความรู้สึก เป็นเพียงสามัญสำนึก และการห่วงหาอาทร ตอนนี้เรา สิ้นเงาไม้ไม่เหมือนก่อน ชุ่มชื่นกลับกลายเป็น ร้อน เป็นแรงระแหงระเหิน
ความแห้งแล้ง ความชุ่มชื้น อย่างไหนที่เราชอบใจ ความร่ำรวย ความยากจน อย่างไหนที่คนชอบกัน
มันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของหมู่แมกไม้ ต้นทราย ต้นน้ำลำธารนะ มาจากป่าสู่เมือง จากเขาทะมึน หล่อเลี้ยงผู้คนในแท่งคอนกรีต
ยามนี้เราจึงมาร้องเพลง ร่วมร้องบรรเลงเสียงเพลงจากใจ เมืองนั้นมีความศิวิไลซ์ เมื่อมีป่าไม้ต้นน้ำลำธาร มีนกกา